สวัสดีค่ะ วันนี้นิยายเสียง By ปอย จะเสนอเรื่องสั้นเรื่อง ปีศาจ ที่ทุ่งขโมดเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ได้เกิดเรื่องอันน่าหวาดกลัวขึ้นกับชาวบ้าน เย็นยามใกล้ค่ำของวันหนึ่ง สองหนุ่มสาวได้แอบมาพ้อรักกันที่ท้ายหมู่บ้าน ฝ่ายชายชื่อแถม เขาหลงรักรัตนามาหลายปี รัตนาพี่คิดว่าเธอไม่มาแล้ว ทำไมปล่อยให้พี่คอยนานนักเล่า โธ่พี่แถม ฉันต้องออกไปซื้อยาที่ร้านขายยา ไปให้แม่จ้ะ แกไม่ค่อยสบาย เพราะความคิดถึงมันอัดแน่นในอกหนุ่ม ทำให้เขาอดที่จะตัดพ้อสาวคนรักไปเช่นนั้น พี่คิดถึงเธอเหลือเกินรู้ไหม คิดถึงทุกเวลาเลย จนแทบไม่เป็นอันทำอะไร หัวใจของทั้งสอง ตรงกันเขาจึงใช้เวลานานมาก พร่ำพรอดความรักต่อกัน แต่แถมกับรัตนาหารู้ไม่ว่ากำลังตกอยู่ในสายตาของใครคนหนึ่ง พี่อยากอยู่กับเธอทั้งคืนเลย ไม่ได้หรอกพี่ ฉันต้องรีบไปหาแม่ แม่กำลังป่วยอยู่นะคะ รัตนาเอ่ยขึ้น ในไม่ช้า สองหนุ่มสาวจำใจต้องแยกจากกัน รัตนาเดินกลับบ้านหารู้ไม่ว่า เธอกำลังถูกติดตามจากใครคนหนึ่ง พริบตานั้น ร่างลึกลับก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเธอ รัตนาตกใจแทบสิ้นสติ อยากจะส่งเสียงร้องแต่กลับไม่มีเสียงออกจากปากเธอ ดูจากใบหน้าของมันก็คือปีศาจนั่นเอง ดูเหมือนมันจะมีพลังสะกดจิต เพราะเมื่อเธอมองดวงตาของมัน ร่างของเธอก็สั่นสะท้านไร้ความรู้สึกใดๆ เจ้าปีศาจตนนี้ไม่ได้ธรรมดา มันไม่ใช่พวกผีที่ชอบหลอกคน แต่มันกลับลงมือข่มขืนเธอ ว้าย อย่า หลังจากนั้นไม่นานปีศาจร้ายกลับลงมือสังหารเธออย่างโหดเหี้ยม กรีด เสียงกรีดร้องโหยหวนของรัตนาดังกึกก้องไปทั่วป่า เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีผู้คนมาพบศพเธอเข้า คุณพระช่วยมีคนถูกฆ่า ชาวบ้านร้านถิ่นต่างรู้สึกตกใจ และไม่รู้ถึงสาเหตุการตาย พากันวิเคราะห์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงม่ายคนหนึ่งชื่อมาลัย เธอมีลูกชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่ง ค่ำคืนนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จสักครู่ สองแม่ลูกจึงพากันเข้านอน กลางดึกปรากฏมีร่างลึกลับอยู่ที่หน้าบ้านของมาลัย ร่างนั้นเคลื่อนกายมาหยุดอยู่ที่ห้องนอนของเธอ มันพยายามจะเปิดห้อง เสียงก๊อกแก๊กปลุกให้มาลัยตื่นขึ้น เอ๊ะ เสียงอะไรดังขึ้นมา หรือว่าจะเป็นแมว มาลัยคิด พร้อมกับความรู้สึกสงสัยในเสียงนั่น เธอจึงตัดสินใจเปิดประตูห้อง คุณพระช่วย ร่างที่เห็นนั้นก็คือเจ้าปีศาจบ้ากามนั่นเอง มันเริ่มสะกดจิตเธอ จนมาลัยไม่อาจขยับร่างกายได้ จากนั้นมันก็ตรงเข้าปลุกปล้ำขืนใจเธอ โดยที่เธอไม่อาจดิ้นรนขัดขืนได้เลย หลังจากนั้นมันก็ลงมือฆ่าเธอเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆ เมื่อการสังหารเหยื่อแล้ว มันก็รีบหนีออกจากบ้านไป ทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของมาลัยไว้เบื้องหลัง สุดาผู้เป็นน้องสาวเมื่อได้รับรู้ข่าวการตายของพี่สาว ก็รู้สึกตกใจเป็นอันมาก โธ่พี่มาลัย สุดารีบตรงไปหาเอกซึ่งเป็นแฟนหนุ่ม แล้วเล่าเรื่องให้เขารับรู้ พี่มาลัยถูกฆ่าตายแล้ว เอก ฉันต้องรีบกลับบ้านไปที่สระบุรี พี่เอก พี่ไปเป็นเพื่อนฉันนะ จ้ะสุดา ดังนั้นสุดากับแฟนหนุ่มจึงรีบเดินทางไปจังหวัดสระบุรีทันที เมื่อได้เห็นสภาพศพของพี่สาว สุดารู้สึกสะเทือนใจมาก โธ่พี่มาลัยไม่น่าเลย ใครเป็นคนฆ่าพี่มาลัยน้าผาดพอรู้บ้างไหม พวกเราไม่รู้เลย มันมืดแปดด้าน พวกเราสงสัยว่ามาลัยถูกปีศาจฆ่าตาย เพราะเมื่อก่อนหน้านี้ ไม่ถึงเดือนก็มีหญิงสาวถูกฆ่าตายลักษณะการตายแบบเดียวกับพี่สาวเอง เมื่ออยู่กันตามลำพังเอกก็พูดกับสุดาว่า พี่ไม่เชื่อหรอกว่าพี่มาลัยจะตายเพราะปีศาจ วันต่อมาสุดาได้จัดการเผาศพพี่สาวที่วัดใกล้ๆ หลังจากนั้น สุดา เธอจะรีบกลับบ้านหรือยัง แต่ผมอยากจะสืบเรื่องนี้ก่อน จะว่ายังไง พี่เอก ฉันก็อยากรู้นะว่าใครฆ่าพี่มาลัย แต่เราจะทำยังไงกันดีล่ะ สุดาเอ่ยกับเอกเบาๆ ถ้าหากต้องการแก้แค้นให้กับพี่สาว และให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุข พี่พอมีทาง พี่เชื่อว่ามันต้องเป็นคนเหมือนกับเรานี่แหละ หากเป็นผีทำไมมันจึงใช้มีดในการฆ่าพี่สาวของเธอ ถ้าหากสุดายอมเป็นเหยื่อล่อ มันต้องมาหาเธอแน่ หลังจากนั้นพี่จะจัดการกับมันเอง ว่าแต่สุดาจะกล้าไหม เอกเสนอแผนการขึ้น ตกลงค่ะ แม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ที่ต้องเผชิญหน้ากับเจ้าฆาตกรนั่น แต่ฉันก็จะทำเพื่อพี่มาลัย สุดาเอ่ยด้วยความหนักแน่น วันรุ่งขึ้น เอกทำทีว่ากลับกรุงเทพโดยมีสุดาไปส่ง ค่ำคืนนั้น เจ้าปีศาจบ้ากามก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันตรงเข้าไปบ้านของสุดาทันทีเพื่อปฏิบัติการ ดึกแล้ว สุดาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย มาตกใจตื่นขึ้นเมื่อรู้สึกได้ว่ามีใครกำลังจะเปิดประตูห้องเข้ามา พริบตานั้นเจ้าปีศาจก็เข้ามาประชิดตัวหญิงสาว คุณพระช่วย สุดาถูกพลังอำนาจของมันสะกดเข้าให้แล้ว เจ้าปีศาจบ้ากามตรงเข้ามากอดปล้ำเธออย่างหื่นกระหาย หญิงสาวล้มลงที่พื้น เจ้าวายร้ายกำลังฟอนเฟ้นที่ร่างกายของเธอ ก่อนที่เธอจะสูญเสียความสาว เอกได้บุกเข้ามาในบ้านทันท่วงที หยุดนะไอ้บ้ากาม วันนี้เอ็งไม่รอดแน่ เสียงตะโกนของเอกทำให้เจ้าปีศาจนั่นหยุดการกระทำอันต่ำช้า มันกลับดึงมีดออกมาหมายจะแทงเอก ฝ่ายเอกนั้นไม่ได้ตกใจเพราะเอกมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่ามัน เอกระเบิดกระสุนใส่ร่างของมันทันที ปังปังปัง ร่างของเจ้าปีศาจล้มหงายตึง เป็นความจริงอย่างที่เอกคาดเดา ความจริงก็คือมันไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นคนที่สวมหน้ากากผี เพื่อปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของมันนั่นเอง ต่อมากำนันและลูกบ้านได้พากันมาดูศพของมัน จึงได้รู้ความจริงทั้งหมด ไอ้นี่มันคือเสือเชิด มันเคยติดคุกคดีฆ่าคนตาย แล้วแหกคุกออกมา เลวจริงๆ ต่อไปชาวบ้านจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที จบบริบูรณ์
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ